สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่ติดตามช่องพูดภาษาจีนง่ายๆกับพานหงหล่าวซือนะคะ อันดับแรกเหล่าซือขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะเหล่าซือชื่อพานหงนะคะ จากเพจพานหงบ้านจีนนะคะ ใน Facebook ก็ไปติดตามกันได้นะคะ แล้วก็ที่ www.panhongbanjin.com ก็ได้นะคะ นะคะ ถ้าใครอยากจะเรียนภาษาจีน หรือไม่อยากจะซื้อหนังสือภาษาจีน หนังสือจีนแปลไทย HSK นะ เตรียมสอบ HSK ต่างๆก็มีนะคะ ส่วนช่อง YouTube นี้นะคะ เราซื้อสร้างขึ้นมานะคะสำหรับคนที่ต้องการอยากฝึกพูดภาษาจีนนะคะ เริ่มจากคำศัพท์ง่ายๆนะคะ ไปทีละขั้นทีละขั้นไปด้วยกันนะ หากทุกคนสนใจก็ลองติดตามดูได้นะคะ ติดตามช่องนี้ได้หรือแล้วก็หวังนะคะ หวังเป็นอย่างมากว่าช่องภาษาจีนนะคะ ของเหล่าซือตัวนี้นะคะ พูดภาษาจีนง่ายๆกับพานหงเหล่าซือช่องนี้นะคะ จะมีส่วนช่วยให้ทุกคนได้คำศัพท์นะคะ เรียนรู้รูปแบบประโยค แล้วก็ฝึกพูดกันให้เยอะๆนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ หลักการที่เราจะพูดจีนให้ได้เก่งๆนั้นนะคะ หลักๆเลยก็คือ 1 เราต้องได้คำศัพท์ เราต้องมีคลังคำศัพท์นะคะว่า ปากกาดินสอโต๊ะเก้าอี้ยางลบหรือว่าอะไรสิ่งรอบตัวเราเนี่ยนะคะ เราจะต้องมีคำศัพท์สิ่งนั้นเราสามารถ ออกเสียงสิ่งนั้นได้นะคะ แล้วก็ข้อ2เลยก็คือต้องฝึกพูดบ่อยๆนะพูดบ่อยๆนะคะ พูดจนปากกับสมองกับหูของเราเนี่ยเหมือนมันสอดคล้องกันนะคะ ได้ยินมาแบบเนี้ยเราจะพูดโต้ตอบแบบนี้นะคะ อันที่3เลยก็คืออย่ากลัวที่จะพูดผิดนะคะ แรกๆการเรียนภาษาต่างประเทศนะคะ ทั้งจีนอังกฤษญี่ปุ่นเกาหลีก็แล้วแต่อาจจะมีการพูดผิดพูดถูกบ้าง อันนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องธรรมดามากนะคะ อาจจะพูดผิดเดี๋ยวเราก็มาแก้ไขไปด้วยกันนะคะ ก็เลยอยากให้ทุกคนนะคะ ฝึกพูดตามวิดีโอที่เราชื่อจะสอนต่อไปนี้นะคะ ให้ออกเสียงไปพร้อมๆกัน หรือไม่ถ้าเรียนจบแล้วก็กลับมาย้อนดูวิดีโอเก่าๆได้นั่นเองนะคะ วันนี้เป็นวันแรกเลยนะคะ ที่เราจะเจอกันกับ EP 1 ของเรานะคะ ก็หนีไม่พ้นอะไรคะคำทักทายแล้วกันนะคะ EP 1 นะคะ เราซื้อจะพาทุกคนมารู้จักคำทักทายในภาษาจีนนะคะ ก็หนีไม่พ้นคำทักทายว่าอะไรคะ ถ้าใครเคยเรียนมาอาจจะเคยได้ยินคำนี้นะคะ นั่นก็คือ 你好 ใช่ไหมคะ 你好 ที่แปลว่าสวัสดีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนิดนึงนะคะ เราซื้อมี ตัว PowerPoint ตัวนี้ให้ดูนะคะ ถ้าเป็นตัวจีนตัวนี้สีเขียวนะคะใครที่เรียนตัวจีนมาอาจจะดูตัวนี้ได้นะคะ หรือถ้าใครยังดูตัวจีนยังไม่ออกก็ไม่เป็นไร เรามาดูตัวพินอินนะคะ ตัวข้างล่างตัวเหมือนภาษาอังกฤษเนี่ย เราจะเรียกว่าพินอินนะคะ หรือบางท่านบางคนก็ไม่ได้เรียนพินอิน แต่ว่าอยากจะเรียนฝึกพูด ฟังแล้วก็พูดตามเฉยๆนะคะ ก็อาจจะดูภาษาไทยข้างบนกำกับได้นะคะ เราซื้อมีภาษาไทยกำกับให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวข้างล่างสุดก็จะเป็นคำแปลนั่นเองนะคะลักษณะของเราจะเป็นแบบนี้ ตัวแรกเลยนะคะคำทักทายในภาษาจีนนะคะเจอคนจีนปุ๊บนะคะทักทายว่าสวัสดีนั่นก็คือ你好นะคะ你ตัวนี้นะคะ你ตัวนี้นะคะแปลว่าคุณแปลว่าเธอนะคะส่วนหาวหาวแปลว่าดีเอามารวมกันไม่ได้แปลว่าคุณดีแต่แปลว่าสวัสดีนั่นเองนะคะ หรือไม่เราจะพูดอีกคำหนึ่งก็ได้นะเราจะพูดว่าอะไรคะนินหาว นินหาว อย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าหนินตัวนี้นะคะเขาจะแปลว่าคุณท่านมันจะดูสุภาพขึ้นนะคะเอาไว้ใช้สวัสดีคนที่แบบ อาวุโสผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เราให้เกียรตินับถืออย่างนี้นะครูบาอาจารย์แบบนี้นะคะ จากหนีก็กลายเป็นหนินนะคะหนินหาวก็คือสวัสดีเหมือนกันนะคะนี่คือคำที่หนึ่งนะคะคำทักทายในภาษาจีนคำที่หนึ่งก็คือหนีหาวหรือไม่ก็หนินหาวนะคะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะคำทักทายในภาษาจีนมีเยอะกว่านี้หาวนะคะถัดมามาดูมีคำว่าอะไรอีกคะคำถัดมาก็คือเนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ ออกเสียงว่าอะไรคะ ต้าเจ้าหาว ต้าเจ้าหาว แปลว่าสวัสดีทุกๆท่านนะสวัสดีทุกๆคนอันนี้หมายถึงแบบหลายคนหลายท่านที่นั่งอยู่เราเดินมาเราจะทักทายรวมไปเลยใช่ไหมคะ มาดูคำศัพท์แต่ละคำนะต้าตัวนี้นะคะแปลว่าอะไรคะแปลว่าใหญ่ ส่วนเจีย เจียแปลว่าบ้าน เอามารวมกันไม่ได้แปลว่าบ้านใหญ่ค่ะเนี่ยเอามารวมกันต้าเจียแปลว่าทุกๆคนนะคะแล้วเราก็ใส่หาวลงไปข้างหลังเหมือนกับตัวเมื่อกี้ใช่ไหมคะจะกลายเป็นต้าเจียหาว แปลว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะทุกๆคนทุกๆท่านนะคะนี่คือคำที่3ของเราแล้วนะคะ你好您好大家好สามคำแล้วนะ ถัดมาค่ะยังไม่หมดยังไม่หมดคำทักทายในภาษาจีนยังมีเพิ่มอีกนะคะนั่นก็คือเราจะใส่ช่วงเวลาลงไปข้างหน้าหาวก็ได้นะคะ ช่วงเวลามันจะมีช่วงเช้าใช่ไหมคะออกเสียงว่าเจ้าช่าง เจ้าช่างนะคะแปลว่าตอนเช้าช่วงเช้านะคะ แล้วก็ตอนบ่ายออกเสียงว่าเสี่ยอู่ เสี่ยอู่ นะคะแล้วก็ตอนเย็นนะคะออกเสียงว่าหวานช่าง หวานช่างตอนเย็นตอนค่ำๆมืดๆนะคะมี3ช่วงหลักๆนะ แล้วเราก็ใส่หาวที่แปลว่าสวัสดีลงไปคำว่าดีนะคะทักทายลงไปข้างหลังมันจะกลายเป็นสวัสดีในช่วงเวลานั้น นะเรามาสวัสดีตอนเช้านะคะเราก็จะพูดว่าเจ้าช่างหาวสวัสดีตอนเช้า นะสวัสดีตอนบ่ายก็คือเสี่ยอูหาว นะคะเสี่ยอูหาว นะคะต่อมาสวัสดีตอนเย็นตอนกลางคืนก็คืออะไรคะหวานช่างหาว หวานช่างหาว ค่ะลองฝึกพูดตามดูนะคะ ออกเสียงตามดูนะคะได้แล้วนะคะ ถัดมายังไม่หมดค่ะ ยังมีคำนี้ด้วยคำทักทายนะคะ มีคำนี้ด้วยนะคะ นั่นก็คือ好久不见好久不见นะคะ แปลเป็นไทยว่าไม่เจอกันนานเลยนะคะ มาดูคำศัพท์แต่ละคำนะคำว่า好久ตัวเนี้ยนะคะ มันจะแปลว่านานมาก นานเลยนะคะ好ตัวนี้นะคะ นอกจากจะแปลว่าดีแล้วเมื่อกี้ก็ยังแปลว่าเยอะได้ด้วย แปลว่านานนะคะจิวแปลว่า นาน ยาวนานนะคะ好久รวมกันก็แปลว่า นานมาก นานเหลือเกิน นานแล้วนะนะคะ好久นานนะคะ ต่อมาปูเจี้ยน นะคะเจี้ยนตัวเดียวข้างหลังเนี่ยจะแปลว่าพบ แปลว่าเจอใช่ไหมคะแปลว่าเห็นกันนะคะเจี้ยนนะคะแต่ถ้าไม่เจอไม่พบเราก็ใส่ปู้ลงไปข้างหน้านะคะปู้ที่แปลว่าไม่นี่แหละเอาใส่ลงไป แต่คราวนี้ปู้มันซ้อนกันกับเจี้ยนอยู่เป็นเสียง4แล้วก็ต้องผันเสียงปู้เป็นเสียง2นะคะก็จะกลายเป็นปูเจี้ยน ปูเจี้ยนนะคะอ่ะรวมกัน4พยางค์ค่ะนี่นะคะ4พยางค์นะคะ好久不见好久不见ไม่เจอกันนานเลยนะ เราพูดแบบนี้ก็กลายเป็นคำทักทายได้เหมือนกันนะคะ แล้วเรามาดูนะ เราผ่านมาหลายคำแล้วนะคะ ตั้งแต่คำที่1เลยนะคะ เจอกันทักทายนะคะ พูดว่า你好您好大家好早上好下午好晚上好เห็นไหมคะเติมหาวลงไปข้างหลังนะคะต่อมาไอ้ตัวเมื่อกี้เลยนะคะไม่มีหาวข้างหลังแต่เป็น pattern เป็นประโยคของเขาเลยนะคะนั่นก็คือไม่เจอกันนานเลย好久不见好久不见ลองออกเสียงดูนะ ยังไม่หมดค่ะอีก2ตัวสุดท้าย นอกจากเราจะพูดขึ้นมาลอยๆทักทายแบบนั้นละยังมีการทักทายลักษณะเหมือนคำถามได้ด้วย คำถามว่าอะไรคะสบายดีไหมนะคะคุณสบายดีไหมนะคะคำว่าคุณสบายดีไหมภาษาจีนนะคะพูดว่ายังไงคะ你好吗你好吗你好เราได้แล้วตั้งแต่ข้อหนึ่ง你好แปลว่าสวัสดีนะคะเราใส่มาลงไปข้างหลังนะคะมาตัวนี้จะแปลว่าไหม มาแปลว่าไหมนะคะเป็นคำถามนั่นเองนะคะ你好吗ก็เลยแปลว่าคุณสบายดีไหม你好แปลว่าสวัสดีมาแปลว่าไหม สวัสดีไหมไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่แบบนั้นนะคะแปลว่าคุณสบายดีไหมนะคุณสบายดีไหมนะคะก็คือเรานำประโยคบอกเล่านะคะ พูดขึ้นมาแล้วเราก็ใส่มาลงไปข้างหลังมันจะกลายเป็นคำถามขึ้นมาว่าไหม ตัวอย่างเช่นประโยคบอกเล่าพูดว่าชื่อฟ่าน แปลว่าอะไรคะทานข้าวใช่ไหมชื่อฟ่านทานข้าวเราอยากถามว่าทานข้าวไหมเราก็ใส่มาลงไปข้างหลังก็จะเป็นอะไรคะชื่อฟ่านมา 吃饭吗เห็นไหมคะใส่มาลงไปเมื่อไหร่ก็เป็นคำถามขึ้นมาอ่ะอันนี้เหมือนกัน你好吗ลองเอาเสียงตามดูนะคะ你好吗คุณสบายดีไหมนะอันนี้ก็เป็นคำทักทายได้เหมือนกันนะคะอันสุดท้ายวันนี้ที่เราซื้อนำมาฝากก็คือคำนี้ค่ะอ่ะคำนี้ อ่ะนี่นะคะ อ่ะคุณเป็นยังไงบ้างภาษาไทยอยากจะพูดว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะคุณเป็นยังไงบ้างเห็นไหมก็เป็นคำทักทายเหมือนกันภาษาจีนเราจะพูดว่ายังไงคะเราจะพูดว่า你怎么样你怎么样นะคะ你แปลว่าคุณ ใช่ไหมคะ你แปลว่าคุณ怎么样นะคะเป็นแพทเทิร์นเลยนะเป็นก้อนของเขาเลยนะคะ怎么样เป็นคำถามแปลว่าเป็นยังไง怎么样นะคะพูดติดๆกันนะคะพูดเร็วๆติดๆกันนะ怎么样怎么样นะคะ你怎么样คุณเป็นยังไงบ้างความหมายก็คือสบายดีไหมนั่นแหละ ใช่ไหมคะ หมดแล้วค่ะนี่คือ EP 1 ที่เราเจอกันแบบ step ง่ายๆไปก่อนนะไปทีละขั้นเดี๋ยว EP 2 นะคะพรุ่งนี้ EP 2 เราจะพามาดูวิธีการตอบค่ะเนี่ยEP 1 ถามไปละทักทายถามไปแล้วว่าเป็นยังไงสบายดีไหมแล้วถ้าเราถูกถามอ่ะเราจะตอบยังไงคะเนี่ยนะคะเดี๋ยวติดตาม EP 2 นะคะวิธีการตอบของคำทักทายนะคะสำหรับวันนี้เราซื้อก็พอแค่นี้เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะคะใจเจียนค่ะสวัสดีค่ะ